สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามดาวจนสตาร์ลาวประตูชัยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่เก่งเลย ดาวจนสตาร์กาหลุด ลาวประตูชัยกับเขา ก็มีเขาเจาะอยู่ดอกพี่น้อง เขาเจาะจะได้สองรายการหนึ่งพี่น้อง เอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยหลายๆ หลุดดาวจน มื้อนี้บ่เก่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี้บ่เก่ง มื้อนี้ก็มาค่ำแหน่จักหน่อยพี่น้อง ไฟดับ แล้วแต่ไฟมา 2 ทุ่มไฟจังมาได้ ก็ทันอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ทัน ถมไปไฟมา ไฟก็ทำงานแล้วก็ใช้ได้แล้วพี่น้อง เอามื้อนี้ก่อนสิเบิ่งวันที่ 24 ก็เบิ่งวันที่ 23 ของผ่านมามื้อนี้ก่อน จังหยังคือเข้าหน่อยหลุด คือหลุดหลายแต่พี่น้อง ดาวจนสตาร์จับคู่วันที่ 23 มื้อนี้หลุดไปแล้ว จับคู่ 25 45 05 วิ่ง 25 กลมเด่น 25 รอง 05 หลุด ลาวประตูชัย 69 78 65 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 65 เขารูด 5 พี่น้องได้ 15 โอ้ นี่นั่นตัวนี้ไหม บ่เบิ่งอันนั้นไหมพี่น้องเอ้ย เขาเจาะตัวนี้ เจาะ 87 เป็น 78 เนาะพี่น้องเนาะ เขาเจาะ โอ้ย ผู้ก็ลืมเบิ่งตัวนี้ เขาเจาะพี่น้อง เขาเจาะ เจาะรูดพี่น้อง เจาะรูด ประตูชัย ลาวสันติภาพ จับคู่ จับคู่ 94 41 04 วิ่ง 94 กลมเด่น 94 รอง 04 หลุดพี่น้อง ประชาชนลาว 69 48 56 69 48 ใช่ละ ตัวใดล่ะ ลาวประตูชัย ลาวสันติภาพเริ่ม ลาวสันติภาพ 49 41 40 วิ่ง 49 กลมเด่น 49 รอง 40 หลุดพี่น้อง วันนี้ก็มา ประชาชนลาว ประชาชนลาว 69 48 56 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 56 หลุดพี่น้อง ลาวเอ็กตา จับคู่ 53 01 63 วิ่ง 53 กลมเด่น 53 รอง 63 เขารูด 3 มาละพี่น้อง แต่เขาเจาะนำ เป็นเจาะรูด เป็นเขาเจาะพี่น้อง เป็น 36 เป็น 63 เนาะพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ของวันที่ 23 ก็ผ่านไป คือเขารูดเจาะพี่น้อง เดินดีอยู่ บ่เห็น เดินดีอยู่ นึกว่าบ่ดี ไปได้ผ่านนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาเบิ่งของวันที่ 24 พี่น้อง เวลาไปหลายแล้ว เว้าหลายใหญ่ห่าง 24 จับคู่ ดาวโจนส์สตาร์ จับคู่ 49 49 49 56 56 69 วิ่ง 49 49 549 สามตัว สามตัว 549 49 549 469 469 549 วิ่ง 49 กลม 49 รอง 69 ลาวประตูชัย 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 จับคู่ ย่อยักษ์ก็ว่าเป็นรูปเป็นร่างพี่น้องเนาะ จังซี่ละ จับคู่ 71 71 23 23 12 วิ่ง 71 สามตัว สามตัว 271 271 712 12 712 โอ้ ฟ้าฮ้องพี่น้อง ฝนสิตกอีกบ่ ลมก็มา วิ่ง 71 กบเด่น 71 รอง 12 ลาวสันติภาพ สันติ สันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 38 38 12 12 93 93 วิ่ง วิ่ง 38 38 สามตัว 938 938 938 393 วิ่ง 38 สามตัว 393 938 วิ่ง 38 กลม 38 รอง 93 ประชาชนลาว มันจะใช่ประชาชนลาว ประชาชนลาว ประชาชนลาว ลาว ประชาชนลาว จับคู่ จับคู่ 01 01 17 17 87 ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเดือน 4 87 วิ่ง ระดับอีกแล้วไฟเด้อ วิ่ง 01 สามตัว 801 801 087 087 เสียงฝนแน่จังน้อยพี่น้อง ฝนตกแห้ง 087 801 ตกเป็นเครื่องคน วิ่ง 01 คม 01 ล่อง 87 ลาวเอกตา ลาว เอก เอกตา ลาวเอก ตาเอาบ่ได้ใส่ครบ อักขระกยาเนาะพี่น้องเนาะอ่านได้อยู่ บ่ได้ใส่ชอช้าง ตรา 17ได้ยินบ่พี่น้องได้ยินอยู่ดอกเนาะ ว่าเสียงฝนกับฝนแห้ง 01 แข่งฝนแข่งฝนพี่น้อง 61 3วิ่ง วิ่ง วิ่ง 17 3ตัว 761 617 617 761 วิ่ง 17 ร่อง 17 เอ็นคม 17 ร่อง 61 ตาขุน ขุนพารวย พารวย พารวย เอาพี่น้องแคปหน้าจอ เสียงฝนกระดังแฮงพี่น้อง แข่งกับฝน บางหนึ่งไฟกระดับ ไฟหัวตะมาก็ได้ 2 ทุ่มกว่าๆ จังได้จบ บ่ทันได้นั่นซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกห่ำแล้วบัดนี้ เอาพี่น้อง วันที่ 16 เอ้ย บ่แม่น <laughs> ลืม วันที่ 24 มีนา 2567 พี่น้อง โอ้ย เว้าหลงหน้าหลงหลัง ถืกฝนแน่ก็ได้ จับคู่ของมื้ออื่นพี่น้อง 49 56 69 วิ่ง 49 กบเล่น 49 รอง 69 สามตัว 549 469 ลาวประตูชัย 71 73 12 วิ่ง 71 กบเล่น 71 รอง 12 สามตัว 271 712 เอากับเสียงฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนแฮง ลาวสันติภาพ 38 12 93 วิ่ง 38 กบเล่น 38 รอง 93 สามตัวกะ 938 393 ประชาชนลาว 01 17 78 วิ่ง 01 กบเล่น 01 รอง 87 รอง 78 พี่น้อง สามตัวกับ 801 087 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็กต้า 17 01 61 วิ่ง 17 กบเล่น 17 รอง 61 สามตัวกับ 761 617 เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ เสียงฝนแน่จักหน่อย ดังเสียงฝนดอกพี่น้อง เสียงฟ้าฝนตกแฮง พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ใดเด้อ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ มาติดตามหลายๆ เลขเขาดีๆ พี่น้อง เป็นแชมป์อยู่ตลอดกาล ของช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคๆ มันๆ กันทุกผู้ทุกคน เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่มื้ออื่น สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี